โอเค สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่อง Fah Little Smile อะไรจ๊ะน้อง สวัสดีค่ะ และนี่คือน้องเหมียว เงาเงา <laughs> เปิดคลิปมาก็งงเลย นี่ค่ะทุกคนพัสดุที่ได้มาในวันนี้ก็คือดองมานะคะทุกคน แล้วก็ยังมีอีกหลายพัสดุที่จะตามมาทีหลังก็เดี๋ยวจะเป็นวันอื่นนะคะทุกคน อันเล็กก่อนไหม อันเล็กก่อน ความจริงใช้มือฉีกเลย อันนี้เราสั่งมาใน น่าจะแอปชื่อว่าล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 าอะไรสักอย่างนะคะ หรือว่าแอปส้มก็ไม่แน่ใจ โอเค โอ้ย วิเราแกะเหมือนต้นแกะอยู่คนเดียวขอโทษนะคะ แกะเลยละกันโย ตึม แว่นดำ อืม เห็นเขาแบบใส่แบบเก็บทรง feel แบบว่า โอ้โหรถเสียงรถ <laughs> เห็นเขาใส่กับเออกับชุดเท่ๆกันนะคะทุกคน มาแกะกันเลย เฮ้ย หรือว่าเราจะแกะน้องตัวนี้ก่อน แกะตัวนี้ก่อนละกันค่ะ มาเอาใหม่ ต้องระวังนะคะ คือฟ้าเคยทำแล้วแบบ อืม โดนของด้านไหน เอ้า แกะง่ายมาก ก็ระวังโดนมือตัวเองด้วยนะ คือฟ้าเคยทำอ่ะแบบรีบทำใช่ปะ แกะอย่างนี้แหละ ไปสักพัก หันมาอีกที เลือดออก คืองงมากว่าโดนตอนไหนนะคะ แต่พอเห็นก็เจ็บแสบเลย แต่ อันนี้คือรอคอยมากใช่ไหม เอาออกมาได้ละ บับเบิ้ลเขาก็คุมมาอย่างแน่นหนานะ นี่ค่ะทุกคนเต้ มันเป็นน้องตัวนี้ก่อนละกันเป็นมาสคาร่านั่นเองของ โฟร์ ยู ทู นี่ค่ะ Beauty Blogger ทุกคนอันนี้คือแผลที่ฟ้าวิ่งล้มตอนวันฝนตกแล้วแบบ ไม่รู้ทำไมขูดเหมือนรอยแบบแมวข่วนเลย ชอบน้องตัวนี้มากฟ้าใช้เป็นแท่งที่สามแล้วนะคะ นี่มาสคาร่านะคะ คือมันเป็นแบบเส้นเล็กเรียงเส้นสวยเป็นธรรมชาติ คือเพราะรู้สึกว่ามันแบบ เส้นมันเป็นแบบอันเล็กๆดีอะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมนี่ค่ะทุกคน อันนี้คือใช้หมดไปแล้วนะคะ นี่คืออันใหม่ ใช้จริงค่ะ โฟร์ ยู ทู ไม่ได้จ่าย นี่ค่ะ โอ้ยชะโอ้ยชะ อุ้ยโอเค คือนี่แกะง่ายปะ ฉลาด เอามาเป็นเบอร์นี้ค่ะ เบอร์ศูนย์สามนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นที่เขาแนะนำมานะคะ ทุกคนสำหรับคนที่แบบปากคล้ำแบบฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือสีตัวนี้ก็คือเหมาะนะคะทุกคน ก็จะเป็น You're My Powder Lipstick นะคะ Enders Endless Love ศูนย์สาม ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะทุกคน สีปากที่ฟ้าทาในวันนี้นะคะ ทุกคนฟ้าก็ใช้ของ โฟร์ ยู ทู เหมือนกันค่ะทุกคน เป็นแบบนี้ เป็นอันนี้ รุ่นเก่าคือเขาบอกว่าเลิกผลิตไปแล้วค่ะ นี่ค่ะเลิกผลิตไปแล้วแล้วสีก็ฟ้าก็เลยถ่ายนี้ส่งไปเขาบอกว่าสีจะคล้ายๆน้องตัวนี้แล้วเขาก็แนะนำตัวนี้มาเพราะว่ามันก็จะ feel คล้ายๆกันค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะลองลบปากตรงนี้ก่อนแล้วเราก็จะทาตัวนี้นะคะ
เรามาลบปากกันเลย โอเคค่ะทุกคนลบปากแล้ว
ลิปทินนะคะทุกคนค่ะทุกคนนี่ลิปปัจจุบันนี้ผสมกับน้องตัวนี้ใช่ค่ะพัสดุต่อไปเลยตันมาเป็นน้องอะไรไม่รู้นะคะมาแกะกันเลยตันตันกระเป๋านี่อุ้ยสวยอะอุ้ยสายแบบนี้สายเท่านี้นะคะคือฟ้าคิดว่ามันมีสายยาวอย่างนึงไม่ใช่หรอหรือว่ามันมีแค่นี้ทุกคนน้องน่ารักแต่ดูดิมันมีมันยุบลงอ่ะอ๋อนี่ไงสายอีกอันนึงนี่นี่พี่ฟ้าบอกว่าแล้วนึกว่าเขาลืมนี่ค่ะทุกคนใส่ของได้เยอะนะเนี่ยฟ้าชอบของที่แบบใส่ของได้เยอะแต่ก็มีความสวยหรูหราใส่ยังไงเอ่ยไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันใส่อย่างนี้หรอนี่ไงใส่ง่ายใส่ง่ายไหนว่าใส่ง่ายไงอ๋ออ๋อมันต้องบีบตรงนี้ค่ะคน feel แบบกระเป๋าก้อนเมฆอะทุกคนแต่ฟ้าอยากได้กระเป๋าก้อนเมฆอยู่เหมือนกันนี่นะคะทุกคนสวยไหมสีดำนะคะนะคะทุกคนใครที่สนใจเนี่ยก็อยู่ในแอปส้มทุกอย่างที่ฟ้าซื้อมาเนี่ยไม่ราคาจับต้องได้น่ารักราคาน่ารักสำหรับวัยเรียนอย่างเรามากๆที่อยากจะดูแลตัวเองแล้วก็อยากจะแบบซื้ออะไรสวยๆให้ตัวเองหรือว่าแบบเท่ๆก็ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอคลิปพัสดุหน้ากันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างสวัสดีค่ะก็อ่ะมาเป็นวันใหม่นะคะกับพัสดุที่มานะคะเพิ่งมานี่แล้วก็ทุกคนคือหมาแบบเขาโดนปล่อยไว้ใช่ไหมทุกคนคือแบบมีคนเอาหมามาทิ้งแล้วมันก็มาบ้านฟ้าตลอดแล้วสิ่งที่ได้กลับมาคือนี่คือที่น้องทำกับพัสดุของฟ้าไว้แล้วก็จะแกะแต่ว่าก็ต้องเอามาให้เพื่อนๆได้ดูเพราะว่ามันมีแค่สองพัสดุมันจะดูน้อยไปถ้าเอามาให้ดูแค่อันเดียวใช่ไหมแต่ก็ถ้ามาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะค่ะคือแบบมีคนมาทิ้งน้องหมาไหมก็สงสารแบบสงสารนะแบบไม่ได้กินข้าวเลยแล้วก็มาแต่บ้านเราคือมากัดรองเท้านู่นนี่นั่นทำไงได้อะมันก็มันไม่มีที่ไปอะเนาะทุกคนน้องหมา นี่เต้นได้แล้ว ทุกคนดูนี่แต่ภูมิใจนำเสนอ สีรุ้งนี่คือฟ้าไปทำงานกลุ่มเกี่ยวกับดาราศาสตร์ ฟ้าก็เสนอว่าจะระบายสีรุ้งอ่ะระบายครบแล้วเรียบร้อย แล้วทีนี้จะแบบเติมตัวแบบคนอยู่บนสีบนรุ้งเลยเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ปะแล้วทุกคนดู เนี่ย รอยฟันน้องหมาเห็นไหมตำหนิเนี่ยอันนี้ด้วย ฟ้าสั่งมาเป็นเป็นเรื่องเจ้าชายน้อยนะคะ ทุกคนเป็นแบบภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนี่ คือมันมีข้อคิดดีๆมาก แล้วก็ฟ้าอยากจะแบบฝึก skill ภาษาอังกฤษด้วยกันเลยเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย โอเคไปสั่งถ้าใครสนใจก็ไปดูในรีวิวใน TikTok ได้ แล้วก็อันนี้ฟ้าสั่งในแอปส้มนะคะ พัสดุต่อไปมาโอเคชึบอุ้ยนี่คือนี่เสียงแดดเข้าห้องฟ้าไม่เป็นไรฟ้าเปิดหน้าต่างนี่ อันนี้เป็นนี่เอาไปทำแล้วก็ต่อมาเก็บจึ๊บไฮไลท์นะคะทุกคนนี่ อืมนี่ก็ในความมืออย่างนี้เลยนะ คือฟ้ารีบกลับมาจากเรียนจริงๆ แล้วก็จะต้องทำอะไรต่อแล้วก็มาถ่ายเลย นี่ ว้าว เห็นอะไรไหม ดูเบื้องหลัง ทุกคนดูเบื้องหลังมีกวดน้ำด้วยน้องจะเป็นแบบนี้ มันเป็นกระจกมาเลยปะเนี่ย ไม่มีฟิล์มลอกด้วยนะเนี่ย นี่อันนี้ก็คือเลอะเลยเอาไว้ทำงี้ เหมือนแบบพู่กันสบายสินี่ก็ทำอย่างนี้เวลาให้ละจึ๊บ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 โอเค เออเออหนีบนิ้ว ค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็คือมีความพีคตรงที่ว่า พัสดุโดนหมากัดนะคะ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กรุงกริงกรุงกริง ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เพราะฟ้าแบบ create แบบอะไรคิดไม่ค่อยออกแล้วค่ะทุกคน โอเค ค่ะทุกคนก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ปิว